สวัสดีครับพบกับรายการ Nicekung Minecraft นะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเด็กดี Visual Novel นะครับ รู้สึกว่าอันนี้เราจะมีซีรีส์ที่ชื่อว่าเด็กดี Visual Novel นะครับ ว่าผมจะ cast เกี่ยวกับพวกเด็กดีนะครับอ้อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เห็นเขาบอกกันว่า มีดราม่านะครับ เพราะฉะนั้น ผมนะครับวันนี้เราจะมา cast เมื่อยามหิมะโปรยปราย White Christmas โดย siSHEEPCON นะครับคุณ siSHEEPCON นะครับ เกมนี้เป็นเกม VN ในเว็บเด็กดีนะครับอ้อๆนะครับ แนะนำให้ไปเล่นมาก่อนที่ลิงก์ด้านล่างตรงคำอธิบายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นจะเป็นการ spoil ไปเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าผมจะเล่นทั้งหมดหมดเปลือกเลยทีเดียว แล้วก็จะไม่สนุกนะครับ ถ้าจะกลับไปเล่นทีหลังที่ผมจะ cast หรือ spoil ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังอยากดูหรือว่าไม่สะดวกที่จะเล่นเองก็เตรียมรับชมกันเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะ cast แล้วนะครับ อ้อคำเตือนนะครับ เกมนี้มีเนื้อหาที่ดราม่าและสวีทหวานแหวว กระทบกระเทือนจิตใจ อาจทำให้คุณร้องไห้ได้ ขนาดคน cast ยังร้องไห้เลย แต่ผมแนะนำให้ดูเพราะว่า damage เกมนี้มันทำให้ฟินไปหลายวันได้เลยนะครับ เฮ้อๆก็นะครับ มาต่อนะครับ White Christmas เมื่อยามหิมะโปรยปราย Now on the Division Novel ครับ เริ่มเกมใหม่ครับ วันคริสต์มาสที่มีหิมะตกน่ะ เขาเรียกกันว่า White Christmas ล่ะ รู้สึกเสียงเพลงติดปะ คุยกับsiSHEEPCON สวัสดีค่ะ นิยายเรื่องนี้ก็แต่งเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสโดยเฉพาะเลยค่ะ เวลาถึงเทศกาลนี้ทีไร ก็ต้องมานั่งอิจฉาเมืองหนาวที่มีหิมะตกทุกที อยากมีโอกาสได้ไปประเทศที่มีงานเทศกาลสักครั้งในชีวิตจริงๆค่ะ visual novel เรื่องนี้ก็พยายามแต่งให้มีกลิ่นอายของวันคริสต์มาสทั้งที่หนาวเย็นแต่ก็อบอุ่นปอลเรื่องแรกที่แต่งด้วยตัวละครหลักเป็นผู้ชายท้าทายกันเลยนะฮะ คำแนะนำ VN เรื่องนี้มีส่วนของเนื้อหาค่อนข้างยาว ตรงจุดที่มีทางแยกจะเจอเป็น checkpoint ไว้นะคะ ห้ามบอกรหัสกันเด็ดขาดเลยนะ ถ้าพบว่ามีการคอมเมนต์รหัสเมื่อไหร่ก็ขออนุญาตเปลี่ยนรหัสทันทีนะคะ หลังจาก checkpoint ไปแล้วก็ save ได้ตามสบายค่ะ ไม่ต้องกลัวนั่งย้อนไกลฮ่า คำเตือนชิปคอนรักทุกคนค่ะ ถุย เฮ้ยชิปคอนรักทุกคนไม่เกี่ยว คำเตือนครับ ชื่อ หลับตาลงแล้วเงี่ยหูฟังสิเสียงกระดิ่งเริ่มดังแล้วนะคริสต์มาสไงล่ะ Continue from checkpoint คริสต์มาสแท้ๆแต่กลับไม่มีหิมะตกเลยสักนิดนะ ร่างสูงหยุดยืนให้เราไฟจราจรเปลี่ยนสีท่ามกลางเมืองใหญ่ที่เริ่มมีไฟและของตกแต่งประดับประดาตามร้านรวงคุณมองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่ไม่มีวี่แววของหิมะเหมือนที่พยากรณ์บอกไม่มีผิด คุณคือเด็กหนุ่มม.ปลายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาที่เมืองนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่สิควรจะใช้คำว่าย้ายกลับมามากกว่า คุณเคยใช้ชีวิตที่อยู่ที่เมืองนี้ตั้งแต่ยังเด็กนะแล้วก็ย้ายออกไปด้วยเหตุผลของทางบ้านและตอนนี้ก็ด้วยเหตุผลของทางบ้านเช่นกันให้คุณต้องย้ายกลับมาอีกครั้ง ว่าแต่แค่ไม่กี่ปีเมืองนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยแฮะ บ้านที่กูอยู่ตรงนั้นก็หายไปร้านค้าที่ไม่เคยเห็นปรากฏแทนที่สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้เลยเนี่ย ราวกับว่าเมืองนี้มันเปลี่ยนแปลงและค่อยเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย กาลเวลาก็เปลี่ยนถ้าสิ่งต่างๆไม่เปลี่ยนสิถึงจะแปลก ติ๊งติ๊งเสียงสัญญาณดังขึ้นเบาๆก่อนไฟจราจรจะเปลี่ยนสี คุณก้าวเท้าออกไปทันใดนั่นเอง กริ๊งกริ๊ง สิ้นเสียงไฟจราจร อีกเสียงหนึ่งก็ดังแทนที่ เสียงกระดิ่งลมเหรอ ไม่สิไม่ใช่กระดิ่งลมทั่วๆไป เสียงของมันดังก้องกังวานตัดขาดตัวเขากับเสียงของจราจรที่จอแจ เป็นเสียงที่ความรู้สึกอย่างบอกไม่ถูกปรากฏว่าเคยได้ยินที่ไหนมาสักแห่งเนี่ย ว่าตามไปก็คงไม่เสียหายหรอกมั้ง กลับบ้านกันสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก กูตัดสินใจที่เลือกตามเสียงกระดิ่งไป กูตามเสียงกระดิ่งไปเรื่อยๆมาดูตัวอีกทีก็ไม่ได้อยู่เมืองนี้อีกต่อไป รอบตัวเป็นป่าสีเขียวที่มีแสงลอดผ่านต้นไม้กลิ่นของต้นหญ้าชื้นๆชวนให้รู้สึกสบายใจคุณเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆพลางมองไปรอบๆใช่แล้วคุณรู้จักที่นี่ คุณรู้ว่าเส้นทางนี้ทอดยาวไปสุดที่ใด และทันทีที่พ้นบันไดไปจะได้พบกับอะไร ลืมไปได้กันยังไงนะตอนเด็กๆก็มาทางนี้ออกบ่อยแท้ๆ เสียงกระดิ่งยังคงสะท้อนแม้ว่าคุณจะมาอยู่ที่ขั้นบันไดขั้นสุดท้ายแล้วก็ตาม ที่นี่คือศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ศาลเจ้าเทพโอคามิ ไม่เปลี่ยนไปเลย ทั้งที่เมืองเปลี่ยนแปลงไปยังแทบไม่เหลือเค้าเดิมแต่ศาลเจ้าแห่งนี้กลับยังคงสภาพเดิมไว้ แต่ว่าถึงจะเป็นช่วงเทศกาลแต่ที่นี่กลับไร้ซึ่งวี่แววของผู้คนมันช่างเงียบสงบ อากาศก็เย็นของฤดูหนาวที่พัดมาทำให้ผ่อนคลายจริงเลยนะเนี่ย ตอนเด็กๆคุณมักจะมาที่นี่กับแม่เป็นประจำ ผมกลับมาแล้ว คุณหลับตาลงก่อนพูดเบาๆนี่เราพูดดังไปเลยครับ กริ๊ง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  ระวังเฮ้ยระวังเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะระวังผู้หญิงแน่เลยพลาด โอ้ยอุ้ย คุณเพิ่งเข้าใจคำว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากกว่าวันนี้จู่ๆเสียงกระดิ่งก็ดังรัวเหมือนออดเลิกเรียนตามด้วยเสียงของใครสักคนก่อนที่รู้สึกถึงแรงกระแทกจะล้มไปก้นจ้ำเบ้ากับพื้น ค่ะขอโทษนะเป็นอะไรไหม โอ้ยฉันไม่เป็นไรวันนี้ถ้าเธอเนี่ยลุกไปจากตัวฉันน่ะนะ ใช่แล้วตอนนี้บนตัวคุณมีร่างเล็กๆนั่งทับอยู่ซึ่งเธอก็คือเจ้าของเสียงตะโกนว่าระวังเมื่อครู่นั่นเอง ฮะขอโทษ เด็กสาวก็เด้งตัวลุกขึ้นทันทีก่อนยื่นมือมาให้คุณลุกตาม โอ้บ้องแบวน่ารักเลยอ่ะ เธอเป็นเด็กสาวตัวเล็กที่สูงแค่ไหล่ของคุณเท่านั้นเองเธอมีสีผิวสีขาวมันไม่เคยถูกแสงแดดดวงตาสีแดงหลักก็ผลนันเทนเป็นประกายแต่สิ่งที่สะดุดตาเห็นสุดจะไม่พ้นผมยาวลอนปลายสีขาวราวหิมะของเธอ เธอล่วงมาจากไหนกันล่ะเนี่ย คุณบ่นพลางปัดกางเกงที่เลอะไปด้วยฝุ่นทรายจากพื้นศาลเจ้า วันนั้นน่ะ พูดจบก็ชี้ไปข้างบน บนนั้นน่ะเหรอ คุณมองตามนิ้วเล็กๆของเธอก่อนต้องเบิกตากว้าง สมัยนี้ใครเขาปีนต้นพลับไปกันบ้างเนี่ย ไปซื้อที่ซุปเปอร์ก็มีเหอะตกลงมาแบบนี้คนอื่นเขาก็เดือดร้อนรู้ไหม เอ๊ะก็ขอโทษแล้วนี่ทำไมต้องว่าเราด้วยล่ะ เชื่อเขาเลย นี่ของเธอชี้มียิงยอดแทบจะบนสุดของต้นพลับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจะขโมยแง่ โชคดีที่แถวนี้ไม่มีใครอยู่ไม่งั้นคงเด็ดโดนเอ็ดเอายกใหญ่แน่เลย เอาเถอะฉันจะบอกใครเรื่องนี้ก็ได้เพราะงั้นไปเล่นอย่างอื่นเถอะ เล่นงั้นเหรอน้ำเปล่าเล่นนะนายเห็นว่าเราอายุเท่าไหร่กันถึงกล้ามาพูดว่า มาว่ากับเราขนาดนี้น่ะ เด็กสาวโวยวายด้วยแก้มที่เป็นสีชมพูเลือดด้วยความโกรธ เฮ้ยเฮ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กใครเขาสอนให้พูดจาแบบเนี้ย นายน่ะดูแลวท่าทางที่อยู่ม.ปลายใช่ไหมล่ะเราเองก็อยู่ม.ปลายเท่านายนั่นแหละ ไม่จริงนะนอกจากตัวที่จะเล็กไซส์มินิกับหน้าตาที่มองปาดเปรียวคิดว่าอยู่ประถมที่ใส่ยังงอแงแบบสุดๆแต่บอกว่าตัวเองอยู่ม.ปลายเนี่ยนะ ใครจะไปเชื่อ โกหกชัดๆไม่ได้โกหกนะ คิดด้วยว่าเถียงกับเด็กประถมคงไม่จบไม่สิ้นคุณถอนหายใจ ก็ได้ก็ได้ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนละรีบกลับบ้านก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะเป็นห่วงสละแม่เด็กม.ปลาย ฮึ่มจะไปไหนก็ไปเลย ตอนนั้นคุมบ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรหันกลับมาทำไมน่ะ ตะกี้เธอรู้จักฉันด้วยเหรอ คุณหลีตาลง เอ๊ะ ตะกี้ชื่อฉันนี่ ฮะเราพูดชื่อนายด้วยเหรอ คุณพยักหน้า เป็นไปไม่ได้เราไม่รู้ จักชื่อนายสักหน่อย หรือว่านายจะชื่อเหรอ ไม่โลไฟ เรื่องแค่นั้นช่างมันก่อนเถอะ เรื่องแค่นั้นเนี่ยเหรอ ผมถึงกับอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว นี่เธอจะบอกว่าการที่เธอหลุดปากชื่อของผมออกมา มันเป็นแค่เรื่องประดิวเมื่อเทียบกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ของเธอเนี่ยนะ ที่เราจะบอกนายก็คือ ตอนนี้เรากำลังทำงานบางอย่างอยู่ และต้องการให้นายมา ถ้าหมายถึงสอยลูกพลับแล้วก็ไบร ไม่เอาไม่เอา ไม่ใช่ลูกพลับสักหน่อยใหญ่ทำหน้าเย็นชาแบบนั้นล่ะเราต้องการคนช่วยจริงๆนะ เด็กสาวโวยวาย จ้อง <laughs> เนี่ยอย่างน้อยก็ถามมาหน่อยสิว่าภารกิจอะไรน่ะ ถ้าถามก็เหมือนตกลงไม่ใช่หรอแล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ ก็เราต้องการคนช่วยนี่นะแถวนี้ไม่มีใครนอกจากนายด้วย นายเป็นความหวังเดียวของเราเลยนะ แล้วทำไม ฉันต้องช่วยเธอด้วยล่ะ เธอหล่นใส่ ตายอย่างนายเขาไม่มีสาวแล้วใช่ไหมล่ะ งั้น ถ้านายยอมช่วย